สวัสดีครับ ผมซุ้มเสือภูเขา วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆมือเก่าบางท่านก็สามารถรับฟัง ด้วยกันก็ได้นะครับผม เพราะว่าคลิปนี้ผมคิดว่ามันก็สำคัญนะผมเป็น ความรู้ ประมาณว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาเส้นผมบางภูเขาครับผม ซึ่งเพื่อนๆบางคนก็อาจจะมองข้ามไป ก็ คลิปคลิปนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง ไก่ที่เคยกิน หัวอาหารตั้งแต่เล็กจนโต อ่า ซึ่งไม่เคยเจอกับข้าวเปลือกเลย จะจะเป็นไม่ว่าจะ หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน ก็จะเจอหัวอาหารตลอด แต่สิ่งที่เขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงคือโปรตีน อืม โปรตีนเท่านั้น โปรตีนโปรโปรตีนเท่านี้ อ่าสำหรับไก่สองเดือน โปรตีนเท่านี้ ไก่สี่เดือน โปรตีนเท่านี้ ไก่หกเดือน โปรตีนเท่านี้ ซึ่ง ผมผมเชื่อว่ามีบางซุ้มบางฟาร์มนะ ซึ่งไม่เคยให้ไก่ได้เจอข้าวเปลือกเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกัน ก็สำหรับเพื่อนๆบางคนเนาะที่ ได้ซื้อไก่จากซุ้มจากฟาร์มต่างๆ เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงใช้งานเนี่ย อ่า เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงใช้งาน ตอนเราซื้อมาเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่สองโลเจ็ดยกตัวอย่างที่สองโลเจ็ดนั้นเพื่อน แต่พอเราเอามาเลี้ยงทำเนื้อทำตัวเนี่ย อ่า แล้วเรา ให้ข้าวเปลือกเขาเนี่ย อ่า เพราะว่าไก่เราจะเลี้ยงชนส่วนใหญ่เราก็จะให้เป็นข้าวเปลือกเนาะ บางคนก็อาจจะมีหัวอาหารนิดหน่อยแต่สำหรับตัวเองนะผมจะให้เป็นข้าวเปลือกเลย ผมจะไม่ให้กินหัวอาหารจะให้เป็นข้าวเปลือกเลยแต่ผมจะเสริมวิตามินเป็นอย่างอื่นแทน ก็ เลี้ยงไปได้ประมาณสักสามวันสี่วันเนี่ย อืม น้ำหนัก พอเราไก่มาชั่งดูน้ำหนัก น้ำหนักมันลดลงมาก แต่ไก่ไม่ป่วยนะเพื่อนนะไก่ไม่ป่วย ไก่กินอาหารปกติ เออ แต่น้ำหนักมันจากสองโลเจ็ดมันเหลืออยู่สองโลสี่แก่ๆเหลือสองโลสี่ครึ่งสองโลห้าอะไรประมาณเนี้ย อ่า ซึ่งผมคิดว่าบางตัวเนี่ยจะหายไปถึงสามขีดเลยนะ เพื่อนๆลองดูนะ ไก่บางตัวเนี่ย จากที่เคยกินหัวอาหารแล้วพอเปลี่ยนมาเป็นข้าวเปลือกเนี่ย น้ำหนักจะหายไปถึงสามขีดเลย ซึ่งเพื่อนก็งง เอ๊ะทำไมไก่กินอาหารดี ไก่บางตัวนะเพื่อน ไม่ว่าเราจะให้เขากินอะไรเขากินหมดนะ แต่ไก่บางตัวเคยกินหัวอาหารเนี่ยจะมากินข้าวเปลือกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกิน เราก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อย แล้วเราก็ก็รู้แล้วว่าเขาเคยกินหัวอาหารมา แต่ไก่บางตัวเนี่ย เคยกินหัวอาหารมา แต่พอเราให้ข้าวเปลือกเขาก็กินนะ กินปกติเนี่ย กินปกติเหมือนไก่เคยกินข้าวเปลือกมาจริงๆไม่ใช่ คือมันเป็นนิสัยส่วนตัวเฉพาะไก่บางบางตัวเนาะ เออ ซึ่งเราก็เอ๊ะไก่มันก็กินปกติดีอะกินจับดูเต็มกระเพาะเลยเนี่ย แต่ทำไมน้ำหนักมันลดหายไปถึงสามขีดเลย เออ มันเป็นเพราะอะไร คือมันเป็นอย่างนี้นั้นเพื่อนนะไก่นะ ซุ้มฟางบางบางบางซุ้มเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิป เขาจะให้กินหัวอาหารตั้งแต่ แรกเกิด ถึงนู่นเลยถึง เจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ยซึ่งสิ่งที่เขาจะเปลี่ยนคือคุณค่าโปรตีนทางโภชนาการของไก่ กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์โปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนแค่ตรงนี้แต่ก็ยังเป็นหัวอาหารอยู่ดี อ่า แต่พอเรามาเลี้ยงเนี่ยเราให้ข้าวเปลือกเนี่ยน้ำหนักมันก็จะหายไป นึกภาพไหมเพื่อน ไก่มันเคยกินพวก หมู กินของดีไงแล้วอยู่ดีมากินข้าวกับผัดกับผัดผักอ่ะเออยกตัวอย่างเช่นเปลี่ยนเป็นข้าวเปลือกนะข้าวเปลือกก็เหมือนข้าวกับผัดผักเนี่ยมันทำให้ ส่วนที่มันจะเสริมสร้างในร่างกายเนี่ยมันได้ขาดหายไป อ่า คืออย่างอย่างเราเนี่ยเราเคยกินเนื้อกินหมูใช่ไหมกินแฮมเบอร์เกอร์กินของแบบ ของที่มันโปรตีนเยอะๆเงี้ยแล้วอยู่ๆเรามาเข้าคอร์สกินข้าวสลัดผัดผักเนี่ยอ่ะ น้ำหนักเราก็จะหายไป ไก่ก็เป็นเหมือนกันเพื่อนไก่ก็เหมือนกันไม่ต่างกับเรา แต่ไก่เนี่ยบดน้ำหนักเขาจะยุบเขายุบเร็วมากนะยุบเร็วกว่าคนอีก อืมยุบเร็วมากๆเลย อาทิตย์หนึ่งเนี่ย เอาง่ายเพื่อนๆลองลองดูนะไก่เนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองโลหกสองโลเจ็ดเนี่ยเพื่อนเพื่อนๆลองอดข้าวอดข้าวอดอดน้ำดิ อดข้าวอดน้ำสักวันหนึ่งเนี่ยอืมสักวันหนึ่งเนี่ย แล้วเพื่อนลองมาชั่งดูน้ำหนักหายไปถึงสองขีดเลยนะ น้ำหนักเขาหายไปถึงสองขีดเลยน้ำหนักเขาเขาลดลงเร็วมาก อืม คือ ผมอยากจะบอกเพื่อนว่าไม่ต้องตกใจเวลาน้ำหนักเวลาเราซื้อไก่มาเนี่ยไก่มันกินปกติไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องคิดว่าไก่ป่วยนู่นนี่นั่นเขาไม่ได้ป่วย มันเป็นเส้นผมบังภูเขานั่นเพื่อนนะ อย่างที่ผมบอกแหละเขาเคยกินของดีๆเนี่ยแล้วอยู่ๆถามว่าข้าวเปลือกดีไหมดีดีนะแต่ว่า โปรตีนคุณค่าทางอาหารมันก็ต่างจากหัวอาหารถูกไหมอืม คือ ในส่วนเกินของไก่มันก็จะหายไปและถามว่ามันมีผลอะไรไหมในเมื่อไก่น้ำหนักสองเจ็ดแล้วอยู่ดีมาลดเหลือสอง สอง สาม สอง สี่มันมีผลไหม ต่อการเลี้ยงออกชนเนี่ยมีผลนะเพื่อนนะบอกให้มีผลนะ เออพูดง่ายว่า ไก่จะผิดเพี้ยนผิดฟอร์มเลยแหละมีผลอย่างมากเลยเนี่ยนี่ก็เป็นเส้นผมบังภูเขาอย่างหนึ่งที่เพื่อนมองข้ามไป บางคนคิดว่าไก่ไก่ไก่ป่วย อืม บางคนคิดว่าไก่ป่วยไก่ไม่แข็งแรงอืมจับดูมันเบามือจังมันไม่ มันไม่หนักมือเลยเหมือนเหมือนที่เราจับแรกๆอ่าบางคนก็มองว่าไก่ป่วยนู่นนี่นั่นตีผิดเพี้ยนผิดฟอร์มมันไม่ใช่นั่นเพื่อนนะเราเปลี่ยนหัวอาหารมัน แต่บางกรณีเนี่ยมันก็อาจจะป่วยจริงเออแต่บางกรณีก็อาจจะป่วยจริงแต่ถ้าเป็นกรณีอย่างที่ผมพูดมาซึ่งเป็นไก่นำเข้ามา หรือไม่เป็นไก่ที่เราเคยเลี้ยงหัวอาหารแล้วอยู่ๆเรามาเลี้ยงข้าวเปลือกเนี่ยอืม นั่นแหละเพื่อนๆเพื่อนๆก็ต้องมองไปที่หลายๆจุดบางบางกรณีอาจจะเป็นป่วยจริงก็ได้ใช่ไหมแต่บางกรณีอาจจะไม่ป่วยเลย ไก่หน้าแดงๆเนี่ยเออจับไปมันเบามือตีไปผิดเพี้ยนผิดฟอร์ม บางคนก็ตีว่าไก่ป่วยหายานู่นยานี่มากิน อืมยิ่งกินก็ยิ่งแย่ไก่ไม่ป่วยให้ไปกินยานะว่ามันยิ่งกินมันก็ยิ่งแย่แหละไก่มันไม่ได้ป่วยอ่ะเหมือนคนน่ะอยู่ดีไม่ได้เป็นอะไรอยู่ดีจับยาให้กินไง มันกินมันก็ยิ่งแย่ดิถ้าถ้าคนป่วยกินมันก็ต้องดีขึ้นถูกไหมอืมถ้าเป็นคนป่วยหรือไก่ป่วยนะถ้ามันได้ยามันก็จะดีขึ้น แต่นี่ไก่มันไม่ได้ป่วยให้มันกินยามันก็แย่ลงแย่ลงอ่ะกลายเป็นว่าเข่าอ่อนแข้งขาอ่อนตีไปมีอาการหอบนะ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งให้ไก่กินยาลองฟังดูคลิปนี้ว่า มันมีประโยชน์ไหมมันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหมเออผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบางคนนะ ไก่เวลาเราเวลามันเปลี่ยนหัวอาหารเนี่ยมันสำคัญมากอืมสำคัญมากซึ่ง บางตัวอาจจะไม่มีปัญหาไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นสำหรับไก่บางตัวนะแต่สำหรับไก่บางตัวเนี่ยมีผลกระทบโดยตรงเลยผมบอกให้ พยายามดูให้ดีๆเออพยายามมองให้ดีว่าเขา ว่าเป็นเพราะเขาป่วยจริงหรือเป็นเพราะเขาเปลี่ยนอาหารเราก็ต้อง คิดให้มันรอบคอบอืมก่อนที่เราจะให้ยาเขากินแต่ไก่ไม่ป่วยอ่ะเราอย่าให้ยาเขา แต่ว่า ไก่นะบางทีเราอาจจะมาเปลี่ยนเป็นข้าวเปลือกก็จริงแต่ว่าเราเสริมเป็นวิตามินอย่างอื่นอย่างเช่นเม็ดแดงเงี้ย เออยาบำรุงตัวอื่นอย่างเช่นเม็ดแดงแคลเซียมพวกเนี้ยเม็ดแดงแคลเซียมน้ำผึ้งป่าพวกเนี้ย อืมหรือไม่จะเป็นพวก ปลาหวานเนี้ยพวกปลาหวานปลาทอดเห็นไหมปลาทอดถั่วเงี้ยอ่ะเราก็เสริมไปแทนก็ได้แทนหัวอาหารเงี้ย เดี๋ยวมันจะกลับมาเองเพื่อนเดี๋ยวมันจะกลับมาเองเราถ้าว่าไก่มันเปลี่ยนแล้วมันกินข้าวเปลือกได้นะเราไม่ต้องให้หัวอาหารเลยแต่เราเสริมเป็นวิตามินอย่างอื่นแทน แต่มันก็ใช้เวลานานหน่อยนะผมบอกให้นะสามอาทิตย์ได้นะกว่าไก่มันจะกลับมาคืนฟอร์มคืนอะไรเงี้ยกว่ามันจะกลับมาแข็งแรงได้เพราะว่ามันเปลี่ยนหัวอาหารใช่ไหม ใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์อืมหรืออาจจะเป็นเดือนเลยแหละ อาจจะเป็นเดือนเลย นั่นแหละเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะผมผมก็คิดว่ามันมีประโยชน์อย่างมากนะสำหรับเส้นสำหรับปัญหาที่มันเป็นเส้นผมบางบางภูเขานะเพื่อนนะ ก็ อย่างอย่างเช่นฟาร์มฟาร์มหรือซุ้มบางซุ้มเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละ เขาขายไก่นะก็เข้าใจเขาแหละ เอ๊ะไก่เรากินหัวอาหารไม่มีปัญหานี่มันก็เลี้ยงออกชนได้ปกติแต่สำหรับบางคนเขา เขาเขาซีเรียสนะเขาซีเรียสนะ คือเขาไก่เลี้ยงออกชนเนี่ยเขาจะไม่ให้หัวอาหารเลยเขาเขาว่ามันไก่มันจะอืด คือคือเขาซีเรียสสำหรับบางคนก็แบบเออเลี้ยงชนก็มีปัญหาเราก็เลี้ยงชนเนี่ยใช่สำหรับความเชื่อของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันถูกป่ะ เออสำหรับความเชื่อแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ก็ผมอยากจะบอกว่าเลี้ยงไก่เนี่ย เราให้หัวอาหารกินเนี่ยรอยมันเริ่มมาเลยเริ่มมาแล้วสามสี่เดือนเนี่ยสองไม่ต้องถึงสามสี่เดือนหรอก สองเดือนเนี่ยเริ่มสองเดือนเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแหละถ้าไก่มันจะกินข้าวเปลือกนะแต่เดือนแรกผมก็จะไม่ให้กินกัน แต่ไก่เริ่มสองเดือนสองเดือนขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าควรจะให้เขาได้รู้จักกับข้าวเปลือกบ้างไม่ว่าจะมากจะน้อยเนี่ย ให้ไก่ได้รู้จักกับข้าวเปลือก ให้เขาได้กินข้าวเปลือกบวกกับหัวอาหารไปเรื่อยกินข้าวเปลือกบวกกับหัวอาหารไปเรื่อยเนี่ย เวลาเขาโตเนี่ยเขาก็จะโตแต่พอเวลาเราไม่กลับไม่ให้เขากินหัวหัวอาหารเอ้ยขอโทษครับเพื่อนๆผมพูดผิดไปนิดนึง เวลาเรากลับไม่ให้เขากินข้าวเปลือกเนี่ยถ้าว่าน้ำหนักเขาจะยุบเนี่ยมันจะยุบไม่เยอะนะครับมันอาจจะหายไปสักขีดนึงเนี่ย เออหรืออาจจะถึงสองขีดเนี่ยเออน้ำหนักแต่มันก็ไม่ถือว่ายุบเยอะแต่ถ้าเราให้หัวอาหารเลยเลยไม่ไม่เคยให้ข้าวเปลือกเลยเนี่ย แล้วอยู่ดีๆเราไม่ให้ข้าวเปลือกน้ำหนักมันหายไปเยอะมากนะเพื่อนหายจนน่าตกใจตกใจอ่ะหายไปทีสามขีดเนี่ย อืม ตกใจมากนะพูดจริงตกใจบางคนไม่รู้คิดว่าไก่ป่วยในเป็นนู่นเป็นนี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ บางคนถึงขนาดไปหายานู่นยานี่ไม่กินกินเท่าไหร่มันก็ไม่หายแล้วยิ่งอัดยาเข้าไปมันก็ไม่หายไก่มันไม่ได้ป่วยนะภาพไหมมันก็ยิ่งไก่ไม่ได้ป่วยไปกินยามันก็จากไม่ป่วยกลายเป็นป่วยไปเลย เออพอไปตีเอ้ยไก่มันหอบอ่ะ เออมันหอบเว้ยเออขามันอ่อนเว้ยก็ไม่หอบไม่อ่อนยังไงมันกินยาเยอะนึกภาพไหม กินยาเยอะแล้วไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันหอบแหละ เราก็เปลี่ยนเป็นแคลเซียมอ่าวิตามินเม็ดแดงพวกเนี้ยเออหอมกระเทียมอะไรพวกเนี้ยเออเสริมแทนไปน้ำผึ้งเงี้ยลองดูลองดูหรือจะเอาตามสูตรที่เราถนัดเป็นเนื้อเป็นอะไรเงี้ยเราก็ลองดูไปแต่สำหรับผมผมจะไม่ให้เนื้อนะผมเลี้ยงไก่ ผมจะเป็นพวกปลาเนี่ยปลาปลาห่อละห้าไอ้พวก ปลาที่เขาโรยงาน่ะห่อละห้าที่เขากินแก้มนะอ่า กินหลังสันนะมันมีปลาเห็นป่ะปลา ปลาซิวปลาอะไรนะตัวเล็กนะนั่นแหละผมใช้พวกปลาถั่วลิสง ปลาถั่วลิสงเม็ดแดงน้ำผึ้งพวกเนี้ยผมจะเอาให้กิน ซึ่งก็ใช้เวลาอย่างที่ผมบอกประมาณเดือนนึงอะกว่าไก่มันจะเข้าที่ถ้าเราเปลี่ยนนะเปลี่ยนจากหัวอาหารเป็นข้าวเปลือกใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะ ซึ่งออกกำลังกายเราก็อย่าไปทำแรงอย่าเพิ่งไปเอาอย่าเพิ่งเอาเขาไปเช็คไปอะไรเรา เราเอาเขาเตะเตะนวมไปก่อนอ่าเตะนวมดันนวมไปก่อน เหมือนไก่เริ่มทำเนื้อทำตัวใหม่พูดง่ายเตะเตะนวมดันเตะเตะนวมไปก่อนอืม เตะนวมเตะเป้าอะไรไปเนี่ยทำไปเรื่อยเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยเราค่อยเอาเขาไปไปเช็คดูอืม ไก่เปลี่ยนหัวอาหารอย่าเพิ่งเอาไปเช็คนะผมบอกให้ตีไม่เป็นเป็ดเป็นไก่หรอกมันมันอิดโรยนะครับไหมมันเคยได้รับสารอาหารมันเคยมีพละกำลังแล้วอยู่ดี มาเปลี่ยนหัวอาหารเนี่ยคือร่างกายเขายังปรับสภาพไม่ได้อะมันอิดโรย นั่นแหละเพื่อนก็สำหรับคลิปนี้นะเป็นปัญหาเส้นผมบังภูเขาผมก็ เอามานำมาฝากนะเพื่อนนะนำมาฝากเพื่อนคิดว่าเพื่อนๆคนไหนได้ฟังคลิปเนี้ยคงจะได้ความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะ ก็จะได้ไม่ต้องตกใจเออไม่ต้องไป หายาอะไรมาให้กินมากมาย ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็รบกวนกดไลค์นะเพื่อนนะ ถ้าใช่กดติดตามให้ผมหน่อยมีปัญหาอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเพื่อนนะ ก็ เนื้อหาบางสิ่งบางอย่างอาจจะตกหล่นไปบ้าง ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ ผมก็ต้องขออภัยไว้ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ อืม มันอาจจะมีเนื้อหาบางสิ่งบางอย่างอาจจะตกหล่นอย่างเงี้ยอาจจะพูดไม่ครบถ้วนอะไรประมาณเนี้ย ก็เพื่อนๆฟังพอเป็นแนวทาง แล้วก็เพื่อนๆก็ คิดเพิ่มเติมเอาก็ได้นะเออคิดเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมไปสักนิดนึงเงี้ย ผมก็พูดมาเป็นเพื่อเป็นแนวทาง อืมเป็นวิธีการรับมือ โอเคครับ สิบสองนาทีแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ